วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที ดรนันทชัย ปัญญาสุรฤทธิ์ ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน กล่าวทักทายผู้เข้าอบรมหัวข้อ Smart Safety Management and Sustainability บริหารจัดการความปลอดภัยอย่างยั่งยืน พรามขับเคลื่อนคุณค่าทางเศรษฐกิจสู่องค์กรรุ่นที่ สาม โดยมีนายแพทย์เจษฎาจงไพบูลย์พัฒนะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชยินดี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายบัญชาศรีธนาอุทัยกร รองผู้อำนวยการสสปทวิชาการ หัวหน้าและผู้แทนจากส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลา และผู้เข้าอบรม ร่วมเป็นเกียรติณห้องดุสิตาฮอลล์โรงพยาบาลราชยินดีจังหวัดสงขลา การจัดอบรมครั้งนี้จึงมุ่งเน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้จากงานวิจัย ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวปฏิบัติ ที่สามารถนำไปปรับใช้หรือพัฒนาต่อยอดให้เกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในระดับองค์กรและระดับประเทศ อันจะนำไปสู่การพัฒนาระบบความปลอดภัยในการทำงานอย่างยั่งยืนต่อไป